สวัสดีครับ
Kita melangkah walau hati terasa lelah, harus menghadapi semua yang menghadang.
ทานอะไรกันหรือยัง
Walau putus asa kita
ยังเลยกำลังจับปลา
โอ้ ไม่จริงๆแล้วไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่แว่นนะแต่ว่า <coughs> รู้สึกว่าพอดีช่วงนี้อายุมันน้อยลงนะ
อายุน้อย
อายุน้อยลง
แล้วอยู่ที่ไหนคะ
ผมอะฮะผมเป็นคนนราธิวาส เคยมาไหม
ไม่เคยค่ะ
อืม
ไม่เคยเลย
เออน่าจะลงมาเที่ยวแถวนี้มั่ง สามจังหวัดแม่สงขลาอะไรต่างๆเป็นคนน่ารักนะครับ
ไม่คิดว่ามีปัญหาเลยนะคะก็คิดว่าคนเหมือนกัน
เยี่ยม แล้วคิดยังไงเนี่ย ถึงขึ้นกล้อง
หนูว่างมากหนูเหงา ไผนี่เอ่ยแพ้ คือไผ่
บินฟิน
ไผ่อะ
กับค่ะ
อ๋อฟิน ค่ะ
โอเค แล้วไปทำงานตอนไหนครับ กี่โมง
สักพักค่ะงานแต่งเช้า
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเขาจัดที่ไหนจัดที่โรงแรมใช่ไหม
ไม่ ไม่ค่ะจัดในหมู่บ้าน
โอ้ งั้นต้องวันนี้ต้องสวยให้เต็มที่เลยนะ
อืมอืม
จัดเต็มจัดเต็ม
อืม
เพื่อนนี่เก่งนะ ได้ยินชัดไหม
ได้ยินชัดค่ะ
มาเพราะว่าทางนี้ทาง ที่โรงแรมเนี่ยเขาเปิดดนตรีเสียงดังนะ
Biarkan kebahagiaan kembali mengisi penuh hati, karena di saat gelap kita harus menjadi
มุกดาหาร
มุกดาหารอยู่อีสานเลยค่ะ
<laughs>
หนูอยู่ตรงข้ามกับสวรรค์
ค่ะ
อ๋อ
อาณาเขต
สวัสดีเด้อ
ยุยุสวรรค์ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
โชคดีครับ